นี่ร้าน
ร้านอะไร
ปันปันสุข
ฮะ
ปันสุข
มากินอะไรอ่ะ
น้ำ
มากินน้ำ ให้รางวัล ให้รางวัลคนถอนฟันหน่อย
อยากหลังจากที่ไปถอนฟันมานะคะ นี่
น่ะดูฟันนี้ถอนมานะ โอ้โหสวยจังเลย เป็นไง
ฉีดยาเจ็บอ่ะ
นิดนึงเจ็บนิดนึงใช่ไหม แต่ทนได้ไหม ไม่ร้องใช่ไหม
ร้องนะ
ร้านสวยไหม
เวลาเวลากินนะคะ
อ่า
เวลาเราอย่างเงี้ย
อ่า
เราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรารู้สึกเหมือนหลอกเป็นดู
หลอดเป็นรูแต่ไม่ใช่ฟันเป็นรูไม่ใช่หลอดเป็นรู คือบอกว่าอ่ามาแล้ว อันนี้ขนมปังเนย อ้าว โอ้ยกินกันใหญ่เลย
อ่ากินไม่ได้ อ่ะแบ่งให้
แบ่งเออมาเอาให้น้องนี่ก่อนดิ
อันนี้
น้องพี่โมเนี่ย เขายังไม่ส่งขนมมาเหรอ <laughs> ขนมไปไหนอะเดี๋ยว
ป๊ากินไปแล้ว
เฮ้ย พี่โมขนมไปไหน
อยู่ในท้อง
ใคร น้องใคร
ท้องทั้งคนทั้งทุกคน
เฮ้ยไอ้อ้วน ขนมไปไหนกูอยู่เต็มปากเลย มาเร็วนั่นคืออะไร
อยู่ในท้อง ไอติม
ไอติมเมเปิลสตีอะไรสตรอเบอรี่ฮะ อ้าวซัดกันเลยเต็มที่
อ้าว
อืม
เรียกกินเอานิ่มๆจ้ะ
อ่า อืม
อร่อย
สงสัยจะไม่ได้ถึงเราแน่เลยวะ
แล้วแป๊บนึง
สงสัยจะไม่ถึงอุ้ยมีคนป้อน อือหือ อันนี้ให้จะกินแต่ครีม เดี๋ยวฉันก็อ้วนตายแล้ว ฮะ อุ้ย อร่อยเนอะ อร่อยเนอะ โอ้โหอ้วนกินครีม มีความสุขแล้วกินไอติม หลัง หลังจากกินไอติมเขาได้บ้าไปแล้ว ร้านนี้ร้านอะไร
ร้านปันสุขสาขาชะอำ
ร้าน ร้านอะไรที่นี่ดังๆอร่อยไหม
ปันสุขสาขาชะอำอร่อยดูดู
ร้านอะไร
เอากิน
ไม่ใช่ไม่ให้กินละ เอ้า
ตัวเองปากแล้วก็เพื่อนแล้ว
อืม